โอเคครับมา อ่ะทีมซ้ายมือมีแบ็คเนี่ย นี่ครับแบ็คเบลเล่นะแบ็คเบลเล่นะมีอ่านิรุตเจอร์นะครับมีมิกซ์นะครับหนึ่งสองเก้านะมีอ่าพีวตินนะมีฮาโม ลาเฟ่นะครับมีลีโอนะฮะ แล้วขวามือครับมีออฟไซด์เอ่อออฟสปินฮาเดสนะมีคุณโนตนะครับมีวิงเซโลมีฟลุกคิลเลอร์นะมีนิสกะนะคุณมีนิกอ่าชื่ออะไรเนี่ยนิกนิกนะครับรถถังนะทีมซ้ายมือมี ที หนึ่งเจ็ด ที เจ็ดหนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ สี่ สี่ห้า ไทเกอร์ เอส ยู หนึ่งสองสองขีดสี่สี่นะครับคันนี้ของพรีเมียมนะผมจำได้มี Hellcat นะครับนะเจ้าแมวนะแมวนรกนะครับแล้วก็มีด้านของเอ่อสตั๊ดกิลนะแล้วก็มีด้านของหมดแล้วนะขวามือครับมี ที เจ็ดหนึ่ง มี Tiger P มี เค วี หนึ่ง เอส มีหนึ่งอ่ามี ที ห้าสิบสองนะฮะแล้วก็มี เอ ที แปด แล้วก็มี ที สามสี่แปดห้า ตามนั้นแหละที่บอกไปนะจะบอกให้ แกเจอแล้วเจอแล้วในคุณฟลุกคิลเลอร์เดี๋ยววิ่งออกมานะนี่ครับรถถัง ที ห้าสิบสอง รถถังเบานะฮะ โผล่มาแวบๆแล้วโดนลุมสกรรมไปแล้วครับตอนนี้อยู่ สามสี่ คันนะ นี่ฮะแล้วก็โดนยิงเลือดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เลือดเหลือกันแล้วเจ็ดแปดแล้วก็โดนยิงต่อแล้วมีใครวิ่งตามตูดมาแล้วตรงนี้ครับโอ้ออกมาตรงนี้มีสามคันครับแบ่งกันสองเจอสอง สามเจอสามนะแล้วข้างหน้ามีไทเกอร์มี เค วี มี ที สามสี่แปดห้านะแล้วเฮลแคทตรงนี้ส่งสัญญาณ เอส โอ เอส มาแล้วแล้วไทเกอร์กับเฮลแคทสองตัวนะรถถังพิฆาตกับรถถังหนักครับสามคัน ครับคู่ต่อสู้มีสามคันนะครับข้างหน้านะสามคันครับแล้วไปหนึ่งคันหนึ่งเหลือสองคันเหลือไทเกอร์อ้าวแล้วจะสู้ได้ไหมยังไงต่อแล้วทีห้าสิบสองไปแล้วหนึ่งคันแล้วตอนนี้ไทเกอร์โดนยิงยางแตกไปเลยครับแล้วก็เรียบร้อยไทเกอร์และเฮลแคทต้องรีบถอยเข้ามาถอยมา เค วี หนึ่ง เอส เค วี หนึ่ง เอส ตามมาไทเกอร์ตามมาไทเกอร์ไทเกอร์ยิงแล้วโอ้โดนตุยหลังข้างหลังมามีทีสามสี่แปดห้าครับทีสามสี่แปดห้ามาตุยข้างหลังแล้วตอนนี้เฮลแคทลำบากแล้วเจ้าแมวเจ้าแมวแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเนี่ยไปแล้วสองศพครับ <coughs> โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วซี่ตอนนี้เหลืออยู่สี่ต่อห้านะฮะสี่ต่อห้าครับแล้วมีการประทานเกิดขึ้นอีกแล้วข้างหน้านะครับตรงนี้นะนี่ครับสกิลครับยังไงครับโดนข้างหน้ามาสี่คันลวดนะแล้วรถถังพิฆาตเนี่ยมันหันหน้าตรงเนี่ยมันสู้ได้นะแต่หันด้านข้างนี่ไม่เอานะครับอย่าหันข้างอย่าหันตูดให้นะครับต้องหันข้างหน้าให้อย่างเดียวนะฮะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเจ็บจุงเบยครับปืนมันหมุนไม่ได้นะจ๊ะ โอ้แล้วข้างหน้าแห่กันมาสี่คันลวดครับนี่ฮะไม่สนใจไม่คงไม่แคปอะไรทั้งสิ้นนะครับมามาแล้วรถยิงไปหนึ่งทีกระสุนสาดเข้ามาเพื่อนอยู่ข้างหลังครับมีคอยมีแนวเสริมแล้วไทเกอร์ตอนนี้เหลือแค่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ลีโอ คุณลีโอยังไงครับจะวิ่งหนีไหมหรือจะถอยก่อนแล้วก็ถอยก่อนมานะให้เพื่อนมาแทงแน่ลองพยายามถอยออกมาครับแล้วเพื่อนแกอยู่ไหนนี่สองคนแล้วข้างหน้า เอ็ม เอ็กซ์ สาดกระสุนกันอยู่โอ้แล้ว เอ็ม เอ็กซ์ ค่อนข้างจะแม่นนะดู เอ็ม เอ็กซ์ สักเล็กน้อยนะคันนี้เนี่ย เข้ามายิงและถอยออกเข้ามายิงถอยออกใช้ซอกตึกนะครับเป็นโจรมุมตึกหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบเนี่ยแต่พี่แกค่อนข้างจะแม่นนะแม่นยำแล้วข้างหน้าเห็นแล้ว เอ ที แปด ล็อกเป้าแล้วกำลังจะยิงแล้วก็จะยิงไปโอ้ยเข้าไปแล้วสองร้อยหกสิบสอง damage เห็นเห็นเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับโอ้โหไม่ต้องมีน้ำนะครับแล้วข้างหน้าเอาแล้วเพื่อนยิงแล้วจะบวกไหมนะคุณลีโอบอกเพื่อนยิงแล้วต้องบวกแล้วแกไปบวกที่ไหนเนี่ยแกวิ่งกลับฐานครับเออนะอ้อมมาจอ๋ออ้อมมาจนตีนะเนี่ยอ้อมมาโจมตีด้านหลังครับแล้วที่สามสี่ชะตาขาดแน่ๆแต่ว่ากระสุนว่าวครับยิงไปไม่โดนแล้วสามสี่ยังไม่รู้ตัวนะที่สามสี่นะคุณอ่านิกนิกยังไม่รู้ตัวนะครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วแล้วเนี่ยฮะยังไงต่อครับอ้อมข้างหลังครับ โอ้แล้วตอนนี้เหลือสี่สี่เลยครับผมเกมมันค่อนข้างจะเดือดมากแล้วแล้วข้างหน้าลำเลียงมาแล้วคุณนิสกะนะครับนิสกะครับ เอ ที แปด ครับกำลังจะงัดกับ เอส ยู หนึ่งสองสองสี่รถถังพรีเมียมราคา หกพันห้าร้อย นะคันนี้โอ้แล้วก็เนี่ยรถถังพรีเมียมครับราคา หกพันห้าร้อย โกครับ ยิงไปแล้วครับเก็บสามศพไปแล้วโหดมากครับสำหรับคันนี้เอาแล้วโดนจากไหนครับโดนอ้อมตุ๋ย เค วี หนึ่ง เอส ตุ๋ยข้างหลังแล้วแกหันมาแล้วโอ้โหเนี่ยนะรถถังพรีเมียมครับแน่ราคา หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า โกใช่ไหมถ้าไม่จำไม่ผิดนะอืม แล้ว เอฟ เอ็กซ์ รถถังฝรั่งเศสครับรถถังหนักคันนี้ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวโดนอย่างนี้ครับโดนเข้าข้างแล้วโอ้ยแล้วเข้าข้างอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเหลือคันเดียวนะเหลือคุณอาอันนิรุตนี่ครับที่ใช้ เอฟ เอ็กซ์ รถถังฝรั่งเศสเลยนะโอ้จะไหวไหมครับสามต่อหนึ่งแล้วข้างหน้ามีเจอนะข้างข้างงมีครับโดนลุมครับโอ้โห โอ้ยังไงฮะจะสู้ได้ไหมครับสู้ได้เว้ยเฮ้ย แล้วก็แล้วก็ยังไงครับเหลือคันเดียวนะโดนยิงข้างหลังโอ้โหมันถึกอยู่หันมาโอ้ยก็ไม่รอดครับ จี จี ครับบอกว่า จี จี ดับเบิลยู พี นะ กูดเกมนะฝั่งขวามือรับไปห้าคะแนนนะซ้ายมือรับไปสี่คะแนนนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะฮะอืม นี่ครับปาร์ตหนึ่งปาร์ตสองนะครับ โอเค เกมแรกนะครับขวามือสี่นะฮะ อ่า <laughs> นะเกมแรกนะเออเอาลงมาก่อนครับนะอืม นะฮะ เคเคมีเกมที่สองครับอ่ามีเกมสองต่อนะครับ